สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นาทีเผชิญหน้า แฉฝ่ายหญิงให้ผู้ชายอีกคนมารับ เจ้าบ่าวเผชิญหน้าเจ้าสาว เทงานแต่ง เผยฝ่ายหญิงให้ผู้ชายอีกคนมารับ กรณีเจ้าบ่าวเตรียมขันหมากสู่ขอเจ้าสาว หลังฝ่ายสาวอ้างว่าตั้งครรภ์แต่ถูกเทกระทันหัน ครอบครัวได้รับความอับอาย เสียเงินนับแสน เป็นค่าถ่ายพรีเวดดิ้ง ค่าขันหมาก ค่าเตรียมสถานที่ อีกทั้งต่อมาพบว่าเจ้าสาวยังปลอมเฟซบุ๊กหลอกเป็นผู้ใหญ่บ้านที่อ้างว่าเป็นพ่อบุญธรรม ครอบครัวลุยฟ้องเรียกสองแสน ขณะที่ฝั่งเจ้าสาวลั่นไม่เป็นความจริง ทั้งหมดเกิดจากความรักไม่ได้ปลอกลอกเอาเงิน ล่าสุดรายการโหนกระแส ยี่สิบสอง สิงหาคม หกห้า ดำเนินรายการโดยไก่ภาสิทธิ์ สัมภาษณ์เป๊ปซี่ เจ้าสาวเทงานแต่งมาพร้อม แม่มอน คุณแม่เจ้าสาว เผชิญหน้าเคนเจ้าบ่าว มาพร้อม คุณแม่ชิง คุณแม่เจ้าบ่าว และทนายแก้ว ดอกเตอร์มนชัย รองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม สภาทนายความ เรามั่นใจว่าถูกหลอก เคนบอกว่าครับผม ทำไมจึงรักจริงหวังแต่ง เคนบอกว่าดีใจตอนเขาบอกว่าท้องครับ ดีใจมาก เขาบอกว่าไปอัลตราซาวด์มาแล้ว บ้านหมอส่วนตัวได้ลูกผู้หญิง จมูกโด่ง สามเดือนที่ไหนเห็นเพศแล้ว ผมเอะใจแล้ว แม่ผมถามว่าเขาท้องจริงไหม เขาบอกว่าท้องจริง เขาทักมาบอกแม่ผม อะไรทำให้บอกแม่เขา เป๊ปซี่ ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าอยากให้เขามาสู่ขอ ตัดสินใจส่งไปบอกแม่เขา มีอัลตราซาวด์เลยเหรอ ไม่ได้มีค่ะ แม่ฝั่งเจ้าบ่าวบอกว่าเราบอกเขาว่าเป็นผู้หญิง จมูกโด่ง ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ความจริง แม่ชิงบอกว่าเรื่องบอกว่าท้องสามารถเอาจากที่ไหนก็ได้ สรุปท้องจริงไหม ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าจริงค่ะ แล้วภาพอัลตราซาวด์เอามาจากไหน ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าเอามาจากในโทรศัพท์ กลัวว่าเจ้าบ่าวจะทำเหมือนกับแฟนคนแรก กลัวเขาจะทิ้ง ก่อนจะแต่งงานไปอยู่บ้านผู้ชายหลายวัน คุณแม่ไม่เอะใจหรอ คุณแม่มอนแม่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่า เขาบอกไปบ้านเพื่อนค่ะ พอเขาโทรมาว่าแม่ พรุ่งนี้บ้านเคนจะยกขันหมากมาแล้วนะ เราก็อ้าว ทำไมมาบอกสี่ทุ่มวันที่สิบสอง บอกว่าให้บอกแม่เคนไปก่อนได้ไหม เลื่อนไปเป็นสิบห้าสิงหา แม่จะเตรียมงานเตรียมรับขันหมาก จนวันที่สิบสาม ลูกยังอยู่บ้านเจ้าบ่าว ตอนอยู่บ้านเจ้าบ่าว ลูกตั้งแต่ตอนเช้าสามทุ่ม ป้าก็โทรมาบอกว่าน้องไปรับลูกกลับมาเถอะ แม่เจ้าบ่าวเขาไม่เอาแล้ว เขาทำเพราะกลัวเราทิ้ง เราเคยทิ้งผู้หญิงก่อนไหม เคนบอกว่า เขายังโทรให้ลูกพี่ลูกน้องผมมารับตอนค่ำเลยครับ เขายังแชทหา เขาเดินไปบ้านเพื่อน แล้วทักหาผู้ชายอีกคน จะบอกว่าเขามีผู้ชายอีกคนหรือ เคนบอกว่าเขาทักหาผู้ชายอีกคนให้มารับเขาที่บ้านเพื่อน ฝ่ายเป๊ปซี่เจ้าสาวบอกว่า ก็ที่บอกเราไปบ้านเพื่อน เขาก็ไป เราไม่ได้ไปหาผู้ชายอีกคน ไปหาเพื่อนผู้หญิงค่ะ คุณแม่ว่าไงถ้าเขาจะเรียกค่าเสียหาย แม่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าถามหน่อยเถอะ ค่าเสียหายมีอะไรบ้าง แม่ชิง แม่ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่า แม่จัดเตรียมทุกอย่างแล้ว ห้าหมื่น แม่เคยคุยแล้ว ก็บอกว่าขอ ห้าหมื่น แต่บอกว่าไม่มี แม่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าคุณพูดผิดแล้วนะ ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น ถ้าเขาเรียก สองแสนห้า ล่ะ แม่มอน แม่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าไม่มีจ่ายหรอกค่ะ ถ้าขึ้นโรงพัก ขึ้นโรงขึ้นศาลก็พร้อมสู้ เพราะไม่มีจ่าย แม่ชิง แม่ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่า คุณแม่ก็พร้อมที่จะเป็นคดีค่ะ เรื่องราวความรักหลังจากนี้ เคนฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่าต่างคนต่างอยู่ เป๊ปซี่ ฝ่ายเจ้าสาวก็ตอบว่าต่างคนต่างอยู่เหมือนกัน ไม่เอาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ